Hello student สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับครูชายติวเตอร์อีกแล้วนะครับ ในหัวข้อในวันนี้ก็คือเกี่ยวกับสีของธงชาติไทยเรานะครับ ซึ่งมีอยู่กัน สาม สีนะครับ พร้อมกับเพลงประกอบการเรียนรู้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์กันก่อนเลย คำแรกเลยนะครับ F L A G flag ธงชาติ F L A G flag ธงชาติ flag ธงชาตินะครับ ตัวอย่างประโยคนะครับ This is a flag. This is a flag. นี่คือธงชาติ This is a flag. นี่คือธงชาติครับ ซึ่งจะมีอยู่ในเนื้อเพลงนี้ด้วย คำต่อไปเลย R E D red สีแดง red สีแดง red สีแดง W H I T E white สีขาว white สีขาว B L U E blue สีน้ำเงิน blue สีน้ำเงินครับก็มีอยู่สามสีนะครับ สีประจำธงชาติไทยเราก็มี red white blue ครับ ต่อไปนะครับ เราไปดูเพลงกันเลยดีกว่า ชื่อว่าเพลง Red White and Blue นะครับ เดี๋ยวครูชัยร้องให้ฟังก่อนนะครับ Red White Blue Red White Blue Look over there, that is a flag. You can see red white and blue. You can see red white and blue. Red white blue Red white blue Look over there, that is a flag. You can see red white and blue. You can see red white and blue นะครับ ก็คือสีแดง สีขาว สีน้ำเงินเนี้ยนะครับ มองดูซิธงผืนนั้นน่ะนะครับ คุณเห็นว่ามีสีแดง สีขาว สีน้ำเงินอยู่นะครับไปลองตามครูชายอีกรอบนะครับ Red white blue Red white blue Look over there, that is a flag. You can see red white and blue. You can see red white and blue เป็นไงบ้างครับ เพลงนี้นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปก็จะมีดนตรีนะครับ ให้เราฝึกร้องอยู่ที่บ้านนะครับ นักเรียนนะครับ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ อย่ามัวแต่เล่นเกมนะครับ เปิดมือถือหรือว่าเปิดคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กมานะครับ นักเรียนก็สามารถเรียนรู้ผ่านหน้าจอมือถือได้นะครับ คุณครูก็ขอฝากเพลงนี้ไว้นะครับ มีคำศัพท์อยู่นะครับ สี่ห้า คำในเพลงนี้นะครับ ซึ่งครูชายก็ได้สอนไปแล้วนะครับสำหรับโอกาสหน้าครูชายจะสอนเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามตอนต่อไปสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย see you again next time.
เรด ไวท์ แอนด์ บลู
Red, white, blue, red, white, blue. Look over there, that is so flat. You can see red, white and blue. You can see red, white and blue. Red, white, blue, red, white, blue. Look over there, that is so flat. You can see red, white and blue. You can see red, white and blue. Red, white, blue, red, white, blue. Look over there, that is so flat. You can see red, white and blue. You can see red, white and blue. Red, white, blue, red, white, blue. Look over there, that is so flat. You can see red, white and blue. You can see red, white and blue.